ตัวเต็มดราก้อนบอลคาคุไมในตอนที่ 22 เบจิต้าโคตรเดือดเจอศัตรูที่ร้ายกาจเรียกได้ว่านะครับไล่ซัดกันเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับ dragonball Kakumei ทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้เป็น dragonball Kakumei ในตอนที่ 22 นะครับซึ่งแน่นอนว่าผมย้ำเตือนนะครับว่าอันนี้คือ fan-made ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักใดๆทั้งสิ้นเลยรับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับและก็สามารถรับชมนะตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงตอนปัจจุบันได้ผมแปะ playlist ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเพื่อไม่เสียเวลาไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่าเหตุการณ์ของดราก้อนบอลคาคุไมในตอนที่ 22 ถูกเริ่มต้นขึ้นเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วนะครับหลังจากที่นะครับพวกของอามารอนนั้นได้บุกเข้ามาในจักรวาลที่ 6 ในตอนนี้เบจิต้านั้นพร้อมจะต่อสู้พร้อมกับถามในทันทีพวกแกมาทำไมที่นี่กันฮะพวกแกนั้นต้องการอะไรแต่เจ้าอามารอนนั้นกลับตอบไม่ตรงคำถามแกน่ะแข็งแกร่งน่าดูเลยนะแต่เบจิต้านั้นพยายามย้ำคำถามฉันเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาพูดอะไรกับแกนะตอนนี้แกเดินทางมาไกลขนาดนี้แกมีเป้าหมายอะไรทำไมถึงต้องมุ่งมาตรงนี้ด้วยแต่เจ้าอามารอนนั้นกลับตอบกลับไปข้าไม่จำเป็นต้องตอบคำถามเจ้าและเจ้านั้นเนี่ยไม่ใช่ผู้ที่มาจากจักรวาลที่ 6 ใช่ไหมล่ะเจ้านั้นได้รับการฝึกฝนจากเทวดาเบจิต้านั้นถึงกับตกใจอะไรกันแกรู้ได้ยังไงแกเป็นใครกันแน่เจ้าอามารอนจึงตอบกลับไปแกได้รับการฝึกฝนด้านจิตวิญญาณจากพลังของเจ้าในตอนนี้เนี่ยยังไม่ขั้นสุดใช่ไหมเจ้ายังสามารถเปลี่ยนพลังเปลี่ยนร่างได้จงเปลี่ยนมาถ้าหากต้องการจะต่อกรกับข้าโดยไม่ลังเลและเจ้าอามารอนนั้นจึงพูดต่อชาวไซย่าก็คือชาวไซย่าเช่นเดียวกันกับคนส่วนใหญ่บนดาวดวงนี้พลังเฉลี่ยของพวกแกนั้นค่อนข้างที่จะไม่อยากจะพูดออกมาเบจิต้าได้ยินแบบนั้นโมโหสุดๆเลยเลยตอบกลับไปแกเริ่มทำให้ฉันเนี่ยเริ่มโมโหมากขึ้นแล้วนะถ้าแกนั้นเนี่ยไม่อยากจะตายและกลับไปสู่อวกาศดวงดาวที่แกมาแล้วเหรอก็แกนั้นจงหลบไปซะเจ้าอมารอนจึงตอบกลับไปอย่าพูดในสิ่งที่ทำให้แกนั้นต้องเสียใจภายหลังเจ้าเบจิต้าหลังจากเจ้าอมารอนพูดจบนะครับเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวเจ้าอมารอนนั้นพุ่งไปด้วยความเร็วสูงต่อยเข้าไปที่ท้องของเบจิต้าอย่างเต็มแรงเบจิต้าไม่ทันความเร็วของเจ้าอมารอนนะครับเขาก็อักเลือดออกมานะครับด้วยความรุนแรงที่ต่อยร่างกายของเขานั้นพุ่งไปเหนือฟ้านะครับในตอนนี้เบจิต้านั้นไร้สภาพในการต่อสู้โบรลี่เห็นท่าไม่ดีแล้วนะครับจึงพุ่งไปเพื่อต้องการช่วยเหลือเบจิต้าแต่เหล่าลูกน้องนะครับของอมารอนนั้นได้ทำการขวางเอาไว้หลังจากนั้นตัดไปที่เจ้าอมารอนอมารอนขึ้นไปนะครับเพื่อต้องการต่อยซ้ำไปใส่เบจิต้าเบจิต้าใช้จังหวะนี้เพื่อใช้พลังในการสวนกลับไปเอานี่ไปกินซะไอ้เบือกแต่ปรากฏว่าการโจมตีของเบจิต้านั้นไม่สามารถทำอะไรอมารอนได้อมารอนนั้นมาอยู่เบื้องหน้าของเบจิต้านะครับและหลังจากนั้นเขาใช้ความเร็วของตนเองนะครับในการโจมตีเข้าใส่เบจิต้าในตอนนี้นะครับตั้งรับการโจมตีของอมารอนนะครับในทุกทิศทุกทางและในตอนนั้นเองนะครับเบจิต้าโกรธขั้นสุดเลยเขานั้นจึงทำการที่จะแปลงร่างนะครับเพื่อตอบโต้กลับใส่เจ้าอามารอนนะครับและจังหวะเดียวนั่นเองโบรลี่นั้นก็ได้พุ่งมาด้วยความเร็วสูงจะต่อยเข้าใส่นะครับอามารอนเห็นแบบนั้นจึงพูดขึ้นมา แกน่ะมันเป็นใครกันฟะ ซึ่งในตอนนั้นเองนะครับลูกน้องของอามารอนนั้นนะครับได้วาร์ปมาและใช้นะครับพลังบางสิ่งบางอย่างบล็อกหมัดของโบรลี่ไปได้ และเจ้าอามารอนนั้นนะครับก็สวนกลับด้วยการต่อยเข้าใส่เบจิต้าเข้าไปที่หน้าอย่างเต็มแรงเบจิต้าในร่าง super ไซย่าบลูในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะยังไม่สามารถต่อกรนะครับเจ้าอามารอนได้นะครับหลังจากนั้นเจ้าอามารอนนะครับใช้พลังบางสิ่งบางอย่าง เป็นการโจมตี feel แบบว่าประสานมือนะครับแล้วก็ยิงเป็นพลังพุ่งไปเป็นหอกแหลม พลังนั้นได้แทงทะลุในตัวของเบจิต้าไปนะครับเล่นเอาโบรลี่ที่เห็นการโจมตีนั้นถึงกับพังงะไปเลยนะครับว่านี่มันเป็นการโจมตีที่มันบ้ามากๆเลยนะครับสามารถจัดการเบจิต้าได้อยู่หมัดขนาดนี้ หลังจากนั้นเจ้าอามารอนนะครับได้สแกนไปที่โบรลี่และก็ได้พูดขึ้นมา น่าแปลกใจนะเจ้าโบรลี่อดีตของแกก็ไม่ธรรมดาเลยข้านั้นขอแสดงความยินดีกับแกละกันที่แกนั้นสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้ในช่วงเวลาช่วงพริบตาเดียวเท่านั้นโบรลี่ได้ยินแบบนั้นถึงกับตกใจ แกรู้เรื่องนี้ได้อย่างไร เจ้าอามารอนจึงตอบกลับไป ความรู้นั่นแหละคือความสามารถพิเศษของฉันที่ฉันนั้นล่วงรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ไปที่ฝั่งของโบรลี่โบรลี่จึงพูดขึ้นมา ฉันไม่เข้าใจนะทุกสิ่งทุกอย่างที่แกทำแต่ฉันน่ะไม่ยอมหรอกให้แกมาทำร้ายเพื่อนของฉันทางด้านอามารอนจึงพูดกลับไป โดยสั่งให้ลูกน้องของตนเองนั้นสกัดในการต่อสู้นะครับกับโบรลี่ซะนะครับเพราะว่าเขานั้นเนี่ยจะต่อสู้กับเบจิต้าห้ามมายุ่งเกี่ยวกับการต่อสู้ครั้งนี้ หลังจากนั้นนะครับลูกน้องของอามารอนอย่างเจ้าดูลานั้นจึงทำการดึงนะครับโดยการเปิดวาร์ปนะครับแล้วก็ดึงโบลี่ไปสู้กับอีกสถานที่หนึ่งนะครับและเหตุการณ์ถูกตัดมาในตอนนี้เบจิต้านั้น boost up ตัวเองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อต้องการจะต่อสู้นะครับกับเจ้าอามารอนนะครับเรียกได้ว่าการต่อสู้ของสองคนนี้มันกำลังจะดุเดือดแล้วล่ะหลังจากนั้นอามารอนนะครับจึงพูดกับเบจิต้าถ้าหากฉันปล่อยให้แกนั้นรอดไปได้แล้วเหรอก็มันคงเป็นความอับอายของฉันฉันจะจัดการแกเอง แต่เบจิต้านั้นก็มั่นใจตนเองสุดๆเลย อย่าพูดในสิ่งที่ทำให้แกเสียใจในอนาคตสิไอ้เจ้าเทพทำลายล้าง ซึ่งเบจิต้านั้นนะครับดูเหมือนว่าจะพร้อมในการต่อสู้สุดๆเลย หลังจากนั้นนะครับเจ้าอามารอนเริ่มเปิดฉากการต่อสู้ โดยมันใช้โซ่ของมันนั้นฟาดใส่เบจิต้า เบจิต้าจับโซ่ของอามารอนนะครับแต่ปรากฏว่าโซ่นั้นมีคลื่นพลังใส่เข้ามาด้วย โดยเป็นการโจมตีใส่โซ่พลังแต่เบจิต้านั้นก็ทนนะครับพยายามจับโซ่นั้นเอาไว้นะครับเพื่อดึงร่างของอามารอนนะครับแต่ในระหว่างนั้นเองอามารอนแก้เกมนะครับโดยการพุ่งมาด้วยความเร็วใส่เข้าใส่เบจิต้านะครับและถีบที่หน้าท้องของเบจิต้าอย่างเต็มแรงเบจิต้าในตอนนี้ลอยขึ้นไปเหนือฟ้า หลังจากนั้นเจ้าอามารอนนะครับพูดจาดูถูกเบจิต้าดูเหมือนว่าการโจมตีของแกนั้นไม่สามารถสร้างความเสียหายแก่ฉันได้เลยนะเบจิต้าจึงตอบกลับไปฉันเนี่ยพยายามแล้วเว้ยอย่ามายั่วฉันให้มากเลยฉันไม่ใช่เด็กเหมือนเมื่อก่อนเลยนะที่จะมาหัวร้อนง่ายๆกับคำพูดกระจอกกระจอกอย่างคนอย่างแกแต่เจ้าอามารอนนั้นได้ตอบกลับไปจากที่ฉันเนี่ยได้ส่องดูอดีตของแกดูเหมือนว่ามันจะไม่ตรงกับสิ่งที่แกพูดเลยนะเบจิต้าก็เลยตอบกลับไปแกเป็นใครกันแน่มาดูอดีตของฉันทำไมแกน่ะไม่มีวันเข้าใจความเป็นฉันหรอกและอามารอนนั้นก็เลยตอบกลับแกจงภูมิใจในตัวของแกซะหลังจากนั้นเจ้าอามารอนจึงพูดขึ้นมา งั้นเรามาลองทำอะไรบางอย่างกันดีกว่าเจ้าเบจิต้าไหนดูหน่อยสิแกจะแสดงปฏิกิริยาอย่างไรบ้างหากฉันบอกว่าหนึ่งในลูกน้องของฉันอย่างซารากะนั้นกำลังมุ่งหน้าไปหาคนรักของแกอย่างยายบูมานั้นล่ะเบจิต้าได้ยินแบบนั้นนะครับถึงกับช็อกไปเลยนะครับและเขานั้นนะครับได้ตอบกลับไปแกอย่าเล่นอะไรที่มันสกปรกแบบนั้นเลยโปรดให้เกียรติการเป็นเทพทำลายล้างด้วยอย่าเป็นเทพทำลายล้างที่น่ารังเกียจเบจิต้านะครับตะโกนวักออกมาด้วยความโกรธนะครับส่วนอามารอนนั้นไม่สนใจนะครับก็บอกเลยแหละว่าแกนั้นจงเปลี่ยนชะตาชีวิตซะเบจิต้าที่โกรธมากๆนะครับเลยด่ากลับไปจงเงียบปากไปซะเบจิต้านะครับ boost up พลังตัวเองขึ้นมานะครับด้วยพลังสูงสุดและพุ่งเข้าโจมตีใส่เจ้าอามารอนนะครับเจ้าอามารอนนั้นชอบใจมากๆที่เบจิต้านั้นใช้ร่างสูงสุดในการต่อสู้หลังจากนั้นเบจิต้าพุ่งไปต่อยนะครับทางด้านของอามารอนเข้าไปอย่างเต็มแรงและเบจิต้านั้นได้พูดกับเจ้าอามารอนแกคิดว่าแกเป็นใครกันฮะที่แกมาถึงที่นี่มาคุกคามเหล่าเพื่อนพี่น้องร่วมรบของฉันและก็เมียที่รักของฉันด้วยหลังจากนั้นเบจิต้านะครับเตะนะครับเจ้าอามารอนเต็มแรงเลยเจ้าอามารอนนั้นกระเด็นไปไกลเบจิต้าต่อด้วยการใช้กาลิกันเอานี่ไปกินซะกาลิกันเจ้าอามารอนเห็นแบบนั้นรีบใช้โซ่ของตนเองนะครับผูกเบจิต้าเอาไว้ก็คือโยนฟาดมาใส่เบจิต้าเบจิต้านั้นก็พยายามทนนะครับกับแรงมัดนั้นเพื่อทำการตอบโต้และก็เจ้าอามารอนนั้นกำลังตั้งท่าในการโจมตีเข้าใส่เบจิต้าเพื่อเผด็จศึกแต่เบจิต้าสวนกลับนะครับด้วยการพุ่งไปด้วยความเร็วสูงโจมตีเข้าใส่ที่บริเวณหน้าอกของเจ้าอามารอนไปเต็มแรงแต่อามารอนนั้นนะครับใช้โซ่ของตัวเองรัดเบจิต้าเอาไว้เบจิต้าไม่สนใจใดทั้งสิ้นเขานั้นนะครับทำการประสานมือของตนเองเอาไว้และทุบเข้าไปนะครับที่หน้ากากของอามารอนไปอย่างเต็มแรง แล้วก็เป็นการจบไปสำหรับดราก้อนบอลคาคุไมในตอน 21 อย่างดุเดือดเลยนะครับเบจิต้านั้นจะสามารถหลุดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ได้หรือเปล่าหรือเขานั้นจะเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ไปอย่างหมดรูปก็ต้องเฝ้ารอในการรับชมกันอีกทีนะครับและเหมือนเดิมเนาะหากคุณนั้นนะครับถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งและย้ำเตือนว่านะครับหากยังไม่ได้รับชมในตอนที่1จนถึงตอนปัจจุบันเลื่อนไปใต้คลิปได้เลยผมแปะ playlist ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและย้ำเตือนว่าเป็น fan-made ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักใดทั้งสิ้นเลยรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ